สวัสดีครับ
ผมชอบดูในเรื่องเบเดโซพี่มากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะแต่ว่าช่วง
คุณนายไม่ได้ทำนานแล้วนะ
เออครับผม ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ โลโลโล ได้ยินไหมครับโลโลโลเช็คก่อนนะครับ เช็คนะเช็ค1 2 3ฮัลโหลได้ยินไหมฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ TGS นะครับ โลโลเช็คเช็คเช็คก่อนครับเน็ตเป็นยังไงนะครับวันนี้มาไลฟ์กัน นี่อ่านคอมเมนต์อยู่นะครับอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้พาเที่ยวงานนะครับวงเล็บด้านนอกด้านในนะครับลองเข้าไปแล้วนะครับงาน TGS ด้านหลังเข้าไปดูมาแล้วด้านในเนี่ยเน็ตเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พาชมคอสเพลย์แล้วกันนะครับน่าจะพอได้เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับผม JJK สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ เดี๋ยวพาดูงานเดี๋ยวพาดูงาน TGS นะครับ คนเยอะมากๆนะครับ เสียงชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันคืออะไรมันคือ TGS 2022 นะครับคืองานเกมที่ห่างหายไป2 ปีแล้วนะครับ นี้เรามาดูกัน อาจจะพาแบบเข้าข้างในงานไม่ได้ฮะสวัสดีครับ อยากดูคอสเพลย์ไหมเดี๋ยวพาไปดูคอสเพลย์ คือเสียใจเพราะว่า เข้าไปด้านในอ่ะเข้าไปด้านในตรงนู้นอ่ะมัน ไม่มีเน็ตด้านในอ่ะมันมีว่าบูธเกมอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ค่อยมีเน็ตนะครับ แล้วมันก็ ไอ้นี่ไม่ได้ สำหรับใครที่อยู่ในงานนี้นะครับมางานนี้ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูคอสเพลย์กัน งานอะไร Thailand Game Show ฮะก็ เดี๋ยวผมพาไปคุยกับคอสเพลย์ดีกว่า สนใจคอสเพลย์ตัวอะไรไหมฮะ นี่แก๊งพี่เอกแก๊งพี่เอกเนี่ย แก๊งพี่เอก เราจะคู่นะครับเราจะคู่เดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่เอกฮะ สวัสดีครับไหลอยู่ทักทายหน่อยทักทายหน่อยนี่แก๊ง Home Sweet Home ครับโอ้โห สัมภาษณ์เบลนะครับเป็นไงครับสนุกไหม
สนุกมากค่ะ คนเยอะมากค่ะ
เป็นไงบ้างครับอุ้ยเบลตกใจ
<laughs> สนุกค่ะงานคนเยอะมากๆเลยก็อยาก
เป็นไงบ้างครับห่างหายไป2 ปี TGS ปีนี้
คนเยอะสุดๆไปเลยครับ
คนเยอะสุดๆไปเลย ขอบคุณ อ๋อจะดึงหน้ากากกันเองละ บ๊ายบายนะครับขอบคุณมากครับ ครับ ก็ยังเห็นอย่างที่เห็นนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมีคอสเพลย์มากมายเลยนะครับให้เราได้ดูกันนะครับเดี๋ยวพาไปคุยกับคอสเพลย์หลายๆคนมีใครอยากจะให้ผมไปพาไปดูคนคอสเพลย์เป็นตัวอะไรเป็นพิเศษบอกได้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ขอดูคอมเมนต์ก่อนไมค์มันจะกึกกักนิดนึงนะครับเพราะว่าผม ถือเอานะครับ Thailand Game Show นะครับสวัสดีครับกล้องจะงงๆหน่อยนะครับ เจอ FC ไหมพอเจอบ้างนะครับใครที่มาเนี่ยนะครับเข้ามาหาเข้ามาคุยเข้ามาทักได้เลยครับไม่ต้องเขินอายนะครับ เจอพี่เอกนี่ ตอนนี้กับ นี่มากเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไป ดูซิมีใครที่เราคุยได้อีกบ้างนะครับ คนเนี่ยเยอะ คนเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยครับเยอะสุดๆเลยนะครับ ไม่มันจะก๊อกแก๊กหน่อยนะครับเพราะมันถอดเข้าถอดออก นะครับ ดูดินี่คือคนที่ต่อแถวอยู่นะครับ แต่ว่ายาวมาก พี่เจอยูทูบเบอร์ไหมไม่ค่อยเจอเลยวันนี้นะครับปกติทุกปีเนี่ยนะครับปกติทุกปีนะจะได้แบบคุยกับพวกพี่ๆเขาบ้างแต่ปีนี้นี่คือแบบ ด้วยคนเยอะด้วยแหละนะครับก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับเจอพี่แป้งอยู่ไกลๆเจอ พาโบใครรู้จักพาโบบ้างนะครับ อยู่ไกลๆส่วนมากก็จะเจอคอสเพลย์กันซะส่วนใหญ่นะครับ พี่แป้งไปไหมไปครับผม อ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวพาดูซิมีใครไหม เสียใจเลยเพราะว่าด้านในนี่คือแบบว่า ไหลไม่ได้ไง เดี๋ยวซิ นี่ นี่คือแบบท้ายๆแถวแล้วนะครับเนี่ย ผมพาเข้ามุมมัน ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ แล้วทำไมอยู่คนเดียวอะ ยังไลฟ์อยู่ <laughs> ทักทายนะทักทายนะ พี่เอซี่บอยไปไหม ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นเลย ไลฟ์ในงานไม่ได้อะในงานเน็ตไม่ดีเลยเธอ ต้องมาไลฟ์นอกงาน เจอนี่ด้วยเจอคนรู้จักเราใน VR Chat ด้วย เข้ามาทักเขา สวัสดีครับ อยากเจอพี่แท็กพี่แท็กมาเหรอยังไม่เห็นเลยอะตอนนี้คนดังดังที่แบบ เห็นน้อยมากๆอะนะครับเดี๋ยวพาไปดู คอสเพลย์คนอื่นดีกว่านะครับ นี่แอปถ่ายแอปถ่าย แอปใส่แอปใส่ ตืดตืดตืด ประวัติศาสตร์ไทยอยู่ที่ไหน คนเยอะมากๆนะครับ ภาพชัดดีหรือเปล่าฮะ เดอะเซคอสเซเต็มเลย ลุงใช้อะไรถ่ายตอนนี้ใช้ GoPro ครับ ใช้ GoPro ติดกับ มือถือแล้วก็ถ่าย พี่แท็กมาผมเห็นโอ้โหคนเยอะดิคนเยอะมากอะดูดิ ชัดมากใช่ไหมโอ้แจ่มเลย ดูซิ คือคอสเพลย์เขาเยอะนะครับแต่เราต้องหาคนที่เขาพร้อมให้เราเข้าไปถ่ายนะครับ เขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวจะพยายามนะครับ เดี๋ยวจะพยายามแทรกตัวเข้าไปคุยคนที่เขาพร้อมคุยกับเราจริง อันเนี้ยน้อยอันเนี้ยน้อย คนนะอันเนี้ยน้อย อันเนี้ยตัวน้อย อันเนี้ยตัวน้อย น่ารักป่ะครับ อันเนี้ยตัวน้อย โอ้น่ารักมากๆเลยครับเดี๋ยวมา อันเนี้ยตัวน้อย สวัสดีครับพอดีไลฟ์อยู่
ได้อ๋อครับผม นิดนึงได้
นี่อันนี้ลูกสาวป่ะครับ
อ๋อลูกชายครับ
ลูกชายเหรอครับอุ้ย ตกใจนะเนี่ย น่ารักมากเลยครับ
ครับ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 
ผมนี่นึกถึงลูกที่บ้านเลย
<laughs> ลูกชาย
เป็นไง เป็นไงบ้างสนุกไหม
น่ารัก
เขินเขินเขิน
เขินเขิน
น่ารักขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ
บอกมือทักทายหน่อยบอกมือทักทายพี่ๆเขาหน่อย
บ๊ายบาย ทักทายหน่อยลูกเขินอ่ะ
ป๊าป๊า
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
น่ารักเนาะดูดิอาเนีย แล้วลูกชายด้วยอ่ะ โอ้ คิดถึงลูกที่บ้านเลยตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วอ่ะนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมถือไมค์อย่างนี้ไมค์มันจะก๊อกแก๊กหรือเปล่าแต่ผมจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ผมอ่านตามทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเดินหาแคมป์ก่อนเพราะว่าจังหวะเข้าเนี่ยเราจะเข้าแบบคนที่เขาแบบ ไม่พร้อมไม่ได้ครับเราต้องแบบพร้อมนะครับขอโทษครับขอโทษครับ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องหาคนที่เขายืนอยู่แล้วเขากำลังถ่ายรูปอยู่อะไรเงี้ยนะครับเราจะเข้าไปได้ ส่องก่อนส่องก่อน ไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อยสิ โทษทีทุกคนทำทุกคนต้นล่นทำทุกคนล่น โทษทีโทษที อ่านคอมเมนต์สิ เขาต่อแถวไปไหนกันเขาต่อแถวทำไมครับเข้างานครับ ต่อแถวเข้างานสวัสดีพี่ Malakai สวัสดีครับอยากเจอสกิทผมก็อยากเจอเหมือนกันแต่ว่าคนข้างในแบบเยอะมากดูดิ ดูข้างใน นี่คือคนที่เขาเข้างานผมเข้าไปแล้วนะครับแต่ผมไม่สามารถ ไลฟ์จากข้างในออกมาได้เพราะว่าเน็ตไม่ดีเลยครับหาเจอคนดังหน่อยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวชาร์จ เจอเดี๋ยวชาร์จให้นะครับ ส่วนผมอยากไปแต่ไม่มีตังค่ารถนะครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้คอยบังแน่เลยพรุ่งนี้มาเลยนะครับพรุ่งนี้ผมยังมาอีกวันนะครับใครที่อยากเจอเนี่ยมาได้เลยนะครับ ที่ไม่เอาไม้ติดคอหรือเมื่อกี้ทอดไปสัมภาษณ์ไง ทอดไปสัมภาษณ์คนอื่นเขาก็ต้องเอาไม้ไปจ่อเขานะครับ แต่พออยู่คนเดียวเนี่ยก็เอาไม้ติดคอเสื้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินหาก่อนมีใครอยากเจอตัวคอสเพลย์อะไรเป็นพิเศษมา คือดีเต็มเลยนะครับ เต็มเลยเต็มเลย โอ้ตรงนี้เยอะมากๆโอ้ยจะไปถ่ายไปปัดหน้าเขา วันนี้ ที่เยอะเป็นพิเศษเลยคือนี่ครับ Genshin Impact คนคอสเป็น Genshin Impact เยอะมากนะครับเรียกได้ว่าทุกอนูเลยอ่ะเป็น Genshin Impact อะนะครับ ไปดูดิมีอะไรบ้าง โอ้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะโอ้ตรงนี้ตั้งแคมป์มันจริงจังเลย นี่